ส่วน
มื้อนี้นะคะ SawEsanBanthung ก็
อยู่ไส
จะพามาเก็บเห็ด อันนี้จะเป็นเห็ด
โอ้
ถั่วเหลือง เปลือกถั่วเหลืองที่เพิ่นสีไว้แล้วก็มากองไว้แล้วมันสิมี
ส่วนมาแต่เช้าก็บ่มาเก็บมื้อเช้านี่หั่นดอก
เชื้อ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเห็ดถั่วเหลือง อันนี้เอาไปหมกใส่ใบผักอีตู่แม่นบ่จ้ะ
ก็แม่นแล้วเนาะ
นี่แซ่บๆเด้อซั่น
ก็แซ่บแล้ว
เห็นบ่ อันนี้มันแห้ง
อันนี้มันกำลัง
อ๋อ มันจะเป็นเชื้อเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเนาะค่ะ
เนี่ยบ่ได้เอามื้อวานน่ะนางพาไปฟ้อนน่ะบานหมดน่ะ
เนี่ยเห็นบ่
เออ
ถ้านั้นแม่นเห็ดขอนม่วงแฮ่งดีเนาะ นี่ค่ะ กินได้เด้อค่ะนี่ นี่จะเป็นเห็ดเปลือกถั่วเหลือง
เดี๋ยวมาไปเบิ่งเห็ดยามมื้อเช้าท้อหั่นน่ะ
เป็นเปลือกถั่วเหลืองค่ะ ที่สีแล้วเพิ่นก็เอามากองไว้
คันบ่นั่นมื้อวาน
แล้วมันก็สิเกิดเชื้อรา เพราะว่ามันอบอ้าวแล้วมันก็ เป็นเห็ดเกิดขึ้น ป๊าด ทั้งพี่ยายจันหลายๆ เป็นเงาเป็นเงาอยู่แม่นบ่
อยู่ตีนมื้อนั้นเลาะตีนขวดเดี๋ยวที่เลาะตีนว่าหยังเด้อเหยียบดิ
เอา ดูว่าเอาพี่ก่อน เป็นว่าพวกโง่ขึ้น มาซ่อนไว้ก็ดีแล้วนะ
อันนี้ค่ะ เวลาที่เราเขี่ยเนี่ย เห็นบ่มันสิอ้าวค่ะ มันจะเป็นเชื้อ
เอาเด้อ
มันจะเป็นเชื้อราเกิดขึ้นแล้วมันก็
หลายนะ
จะเป็นเห็ด
ย่ำไปเขาแล้ว
เดี๋ยวยายจัน
นั่นละขวดไปจังซี่
ขวดเพื่อ
มันต้องขวด
ขวดแต่ตีนเสียเป็นบ้าสิ เนี่ย เอาเห็ดที่สิได้มันก็สิมีนะแม่นั่นน่ะ แต่เบิ่งมันบานเสียงเนาะ
นี่ถั่วเหลืองค่ะ
เห็ดถั่วเหลืองที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็
เออ
มันเกิดจากเชื้อราของถั่วเหลืองเอง
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเขาสีแล้วเอาเปียกมันมา กองไว้เห็ดออก เขาบ่ได้ถิ่มได้ยัง
คือกันกับต้นม่วงอะเนาะขนาดว่าต้นม่วงเองก็มี
โอ้ย
เห็ดขอนม่วง อันนี้สิเป็นเห็ดถั่วเหลือง
เห็ดถั่วเหลือง
เอาไปหมกไปแกงก็ได้
จากนั้นที่เขาสั่งเขาให้ถิ่มไปคนน่ะ
เออ โอ้มันจะไปดันยังไงกิน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะว่าเรา วิธีการหมกเห็ด อันนี้จะเป็นเห็ดถั่วเหลืองใส่ใบผักอีตู่ แซ่บๆไปเลยใส่เกลือแหน่จักหน้อยนึง เดี๋ยวให้ยายจันเก็บให้ได้จาก กอบจากกำก่อนเนาะ โอ้หลายเติบ
ทำนี่กับพ่อหมก
บ่
หลายคลิป ขี้เกียจนี่ เก็บไปขาย
โอ้ยเขาขี้เกียจมาดำมันขึ้นหลายคนนั้นไม่ได้ยินจาก
มันก็จุ่มแล้วมันก็ออกตัว
ที่มือมันเอาไปคน
เศร้าปัดเสียงเลยปวดเสียเวลาเป็นชั่วโมง
อ๋อค่อยไปมาทักให้
ไปที่ยายจันก็จะเตรียมไปหมกเนาะ
ไปของหุ้ม
บัดที่นี้ยายจันก็สิได้มา ทำความสะอาดเห็ดถั่วเหลืองเพื่อที่จะเอาน้ำไปหมก เอาไปเก็บเฮาพ่อนไปเก็บใบไผ่ตู้เนาะ อ๋อ นี่น้ำพี่เจนก็มีค่ะ
ชนะ3-0ได้
ใครตีชนะ ใครตีชนะหรือเขาชนะ
ใครชนะ
เห็ดถั่วเหลือง เอาไปแกงก็ได้เป็นบ่ยายจันเนี่ย
ได้
แกงใส่น้ำปลาร้าใส่ใบไผ่ตู้เฮาเนาะ
ดูออกหน่อยๆน้ำ ได้
โทรเอิ้นสามีมากินข้าวน้ำเอง
กินเหล้ากินเหล้า
ต้องจอด
เห็ดถั่วเหลือง นี่ค่ะล้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกับพ่อหมกนะคะ
ลงไปเพิ่นซากลากบ่เบิ่ง
เห็ดถั่วเหลืองค่ะบัดนี้เฮาก็สิเอามาซาวเกลือแล้วก็ใส่ใบผักอีตูหมก
ยายก้อยเตี๋ยตาย
ซาวให้มันเข้า
ย่านผัวว่าผัวก่อนเลย
แต่น้ำหามันไปนอนอยู่รถถ่ายรถ บอกโรดก่อนรถซ้ำบอกโรดซ้ำมาเจ็บไปปีประสานเนาะ
บัดนี้ก็ ห่อหมกแล้วก็ไปหมกไฟกันค่ะ
แม่มากินดูมาครบดอก
ไม่หีบที่ใส่บนย้ายพูดเดี๋ยวใส่ไม่หีบที่ใด
เจนเอาไม่หีบอยู่ นี่นั่นนั่นเนี่ย
ไป ไม่หีบไปอีก ไม่หีบพี่บ่ทันเจน ไม่หีบเกณฑ์นี่
ลมพัดลมเพียง
จากได้กินง่ายกินนั่นไปทากินนั่นไปทา ตามสมไปเลย พูดอะไร เป็นคำยายจันนั่นแหละเนี่ยถูกต้องค่ะ ต้มตำสมเลยตำสมกินนันทาเลย
เอาหมกไปซื้อจะค่อยได้กินน้ำ
กินน้ำไม่ก็ได้
ข้อยก็เตรียมตัวข้อยมา ข้อยเฮ็ดของอย่างนี้ก็แล้วบักม่วงข้อย
หมกเห็ดถั่วเหลืองค่ะ จัดการลงไฟ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุก
ไปอ้ายขึ้นไป
ลานไว้กินน่ะ เนี่ยนางเอามีดใส่แกะเนี่ยล่ะ
เอามาวางไปอ่ะ
วางใส่นี่เอาก่อนเลย
เดี๋ยวเอาขึ้น
เพิ่นจะสั่นนำกล้อง
หมกเห็ดถั่วเหลืองค่ะ
บ่ต้องออกทีละ เออ
หมกเห็ดถั่วเหลืองสุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวชิมให้เบิ่งค่ะ ว่ารสชาติเป็นแบบใด
ส้มบักกอกเข้ามาแล้ว อันนี้คำเขาบุ้ยนะ ดาดนี่เนี่ยล่ะเพิ่นน่ะ
แซ่บค่ะ
หมกเห็ด